ทุกคนใส่ชุดนักเรียน ทุกคนใส่ชุดนักเรียนหนักมาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Welcome to iingtanatcha Channel นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันจันทร์แต่ว่าเราปิดเทอมใช่ไหม เราก็เลย ตื่นเช้ามากๆ วันนี้ตื่นเช้าที่สุดตั้งแต่มาเกาหลีเลย เพราะว่าเราจะมา Lotte World กันทุกคน วันนี้นะคะก็จะมีกิมมิกเล็กน้อยในการเที่ยวสวนสนุกนี้นะคะ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย ถึงแล้วนะคะกับ Lotte World นะคะ กิมมิคที่เราบอกก็คือทุกคนใส่ชุดนักเรียน อุ๊ยไปกันใหญ่มาก นี่นะคะ Lotte World ทุกคนสามารถมาได้นะคะ ซื้อบัตรผ่านครูแค่ เก้าร้อย กว่าบาทเองถูกมากๆ
เขาสปอนเนาะ
แล้ววันนี้นะคะเป็นเด็กนักเรียนสามคนแล้วก็พกผู้ปกครองมาด้วย ที่ใส่เฟลอร์เป็นคุณนาย จะเล่าเรื่องก่อนนะคะ ว่าตอนแรกคือเรากำลังคิดหนักมากว่าแบบเฮ้ยจะใส่ชุดนักเรียนดีไหมวะกลัวโดนเพื่อนที่ไทยแซวใช่ปะแต่พอมาที่เนี่ย นึกว่าเดินอยู่โรงเรียน ทุกคนใส่ชุดนักเรียนหนักมาก ก็เลยรู้สึกว่าเออ blend in ถ้าไม่ใส่มาก็คือ เออ เป็นพาแม่มาเที่ยวนะใช่ไหม ก็เลยรู้สึกดีที่ได้ blend in นะคะ blend in มากงงสกูสองพันยี่สิบสองรอนำจูอยู่ ที่สุดนะคะหลังจากรอมา แปดสิบ นาทีแก๊งนักเรียนและผู้ปกครองก็จะได้เล่นแล้ว
French Revolution 여기까지였습니다. 날아간 마스크 다시 바르게 착용해주시고.
รีวิว French Revolution สิคะนักเรียน
เจ็บท้องมาก
ไม่ใช่ตอนเล่นนะ ตอนที่มันมาเช็ค safety แล้วมันดันลงไปอ่ะ อันนั้นคือเจ็บที่สุด
กดแบบ
รีวิว French Revolution นะคะ ให้แค่เจ็ดเต็มสิบรู้สึกว่าไม่สนุกแล้วก็สั้นมากเป็นยังไงคะ
ทันมากทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากต่อแถวประมาณ
รู้สึกว่าไม่สนุกแล้วมันเหวี่ยงเกินจนแบบหัวมันกระแทกกระแทก วันนี้จะไปตบใครดีคะแก๊งนี้
ถ่ายแหละ หัวหน้า
เหมือนมาก เพราะว่าเพิ่งกินข้าวเสร็จนะคะ ก็เลยมานั่งอะไรชิวๆกันเถอะนะ ไม่ใช่ไม่เห็นนะ มันไม่มีอะไรเลย ไหนบอกไม่เปียกไง เออ Jungle Adventure นะคะเมื่อกี้อีนี่บอกเอ้ยเป็นแบบเราเพิ่งกินข้าวเสร็จเราไปนั่งอะไรชิวๆเป็นแบบชมชิวๆสภาพมาอีนี่ปวดหัวเลย เข้าไปเรือคือแบบกุ้ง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 อย่างเงี้ยทุกคนแต่ว่าสนุกกว่ารถไฟเหาะอีกงงเลยครับ โคเมดไหมล่ะครับ <laughs> ฟาโลมา น่าเล่นไหมน้องแฟร์ <laughs> จะคอยดูตอนที่ <laughs>
เล่นอะไรแบบนี้เพราะว่ามันจะหน้ากระแทกอะ
อ๋อ อ๋อ มีเหตุผล ตอนนี้นะคะ หลังจากเล่น Jungle Adventure แล้วเราก็จะมาเล่น ตั้งใจจะมาเล่นอะไรนะ
อะไรนะ อะไรนะ ลืมชื่อ
Comet something เป็นแบบเกี่ยวกับแบบ space แต่สรุปคืออะไรนี่เดินไปดูต้นแถวให้ ไม่ใช่เป็นฟาโรห์เป็นคนละเรื่องกันเลย แต่ก็เออต่อมาแล้วเนาะก็ต่อต่อไปเถอะ ก็ต้องยืนอีก แปดสิบ นาทีนะคะ แล้วจะมารีวิวกันว่าจะเป็นยังไง แต่ไม่ไหวแล้ว
รอนานมาก
ยังกลับมานั่งรอเขาดาวที่นิวยอร์ก
สภาพไม่ไหวแล้วจ้า
แปดสิบนาทีเพื่อฟาโรห์ถ้าไม่หนุกก็คือโทษน้องแฟน
<laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วตอนนี้
แต่ละคนเป็น นี่นะคะ ดาว ติ๊กต็อก ดวงใหม่แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ ตื่นเต้น เฮ้ยมันดีเว้ย เล่นฟาโรเฟอร์รี่เสร็จแล้วนะคะ สนุกมากแบบสิบเต็มสิบคือมันก็ไม่ได้เสียวแต่มันแบบสวยมันอลังการโดยที่แบบไม่คิดว่าเออลอตเต้จะมีอะไรอลังการขนาดนี้นะคะเป็นแบบว่าสิบเต็มสิบ
โอ้ชอบมากชอบ
จากที่เล่นมาทั้งหมดเหมือนเล่นเยอะแต่คือเล่นมาสามอย่างทุกคนตั้งแต่สิบโมงครึ่งงง snack นะคะ กินแบบไม่จริงจังหรอกแกวันนี้ snack
ไม่ค่อยหิวอะ
<laughs> กินชิวๆเหมือนกันเลย นี่นะคะเราจะมาท้ายทายท้ายทายท้าทายอำนาจมืดกันก็คือหลังจากกินอันเมื่อกี้กับน้องแฟร์ใช่ไหม อีมุกค่ะคนที่ถ่ายอยู่มันก็ลากมาเล่นอันนี้นะคะดูนะคะคือปกติเล่นไม่มีปัญหาอะไรเว้ยแต่ว่า ให้กินแล้วก็มากินเอ้ยมาเล่นเลยอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปดูกันนะคะ รอดไม่รอด หมายถึงสิ่งที่กินเข้าไปเมื่อกี้มันจะว่าออกมาหรือเปล่า สภาพหลังจากเล่นเสร็จแบบ real time real ขนาดไหนเขายังไม่ปล่อยฉันลงมา ทุกคนมัดผมเหอะเออจริงๆทุกคนมัดผม อันนี้เคยเล่นแล้วก็โอเคอ่ะก็ยังรู้สึกโอเคไม่อ้วกนะคะทุกคน
มึงอีเกมมันหมกมุ่นกับเกม
สถาน ต่อไปนะคะต่อไปเราจะไปเล่นอะไรกันคะ
ไปเล่นใจโล
ก็คืออีวืดวืดอะซึ่งอีนี่ขอถอนตัวแล้วหนึ่ง <laughs> ทำไมล่ะอุ๊ยนี่นี่ที่เราจะไปเล่นกันนะคะ
ไม่ยุ่ง
อันนี้เลยสูงมากเลย นี่นะคะที่เราจะต้องขึ้นไป นี่ ทำไมมันนานจังอะ ไม่เปลี่ยนใจนะคะ ไม่เปลี่ยนเพราะว่าห้ามเปลี่ยนไม่ได้
ไปไปอยู่ด้วยกัน
อันนั้นคือ Lotte Tower สวยมากที่มันมีที่ดูวิวข้างบน สูงมากสวยมาก Before เราจะเล่นนะคะรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกก็งานงานนะคะชิว
<laughs> เมื่อกี้ไม่มีกล้องมันแบบหรือเราจะกรีดไม่ออกอ่ะแบบ ตื่นเต้นไม่เคยเล่นเครื่องเล่นไหนเรารู้สึกตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อนพอยิ่งอยู่ใกล้ๆแล้วมันแบบ ฟึบ แนบสิฟึบ กล้องก็จะสั่นๆหน่อยนะคะ <laughs> คือไม่เคยเล่น
ไม่ไว้สัตว์
ไม่เคยเลยเล่นอะไรเรารู้สึกอย่างนี้เลยอ่ะ <laughs> น่ากลัวมากพอขึ้นไปถึงสูงสุดหันไปบอกอีเกฟเราคิดผิดวะ <laughs> ว่าเราคิด
แต่น่ากลัวมากจริง
น่ากลัวมากจริงๆเราคือด้วยความที่มันสูงมากอ่ะมันตกลงมาแล้วมันไม่ถึงสักทีเว้ยปกติถ้ากรีดรอบเดียวมันควรจะถึงแล้วเก็ตปะ
ๆโอ้ย
อันนี้คือกรีดสองรอบกรีดไปสองเซตถึงจะถึงแต่ก็สนุกมากทุกคนอันนี้คือแบบสิบเต็มสิบเป็นแบบมือยังสั่นอยู่เลยเป็นเป็นแบบ must อะ must เลยนะคะ in แบบ เออ lotteworld อีนี่กรีดไม่ออกเลย <laughs> ลงมาก็คือแกล้งบ้ากันสองคนขำขำอะไรไม่รู้ <laughs> แต่ว่าสุดยอด ทำกิจกรรมโปรดของคุณมุกนะคะจะพลาดได้อย่างไรกับการ
ถ่ายรูป
คือทุกที่ที่นี่คือต่อคิวจนแบบ อยากเป็นลมอุ้ยอยากมีซีนะ เป็นตู้ที่ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วที่สุดตั้งแต่มาเกาหลี วันนี้นะคะก็จบลงแล้วเป็นวันที่เหนื่อยล้ามาก ซึ่งเราขอจบด้วย ปรึงปราสาทอันอยู่ไกลๆที่เขาเปิดไฟแล้วก็จบด้วยพาเหรดต่างๆนะคะ ที่เราจะกลับนะคะ เราก็จะไปแวะถ่ายรูปที่ spot ที่ทุกคนแบบว่าเป็นแบบ must มากๆก็คือม้าหมุนนะคะ ซึ่งเอาจริงๆเอเชียทีก็มีแต่ก็เออเขาถ่ายกันก็เออเออถ่ายก็ได้ไปดูนะคะ ว่าจะได้รูปเป็นยังไงเพราะว่าพอมันเหนื่อยหมดแรงมันก็ ถ้าใครนะคะมา lotteworld แล้วอยากจะเช่าชุดนักเรียนนะคะ มันก็จะมีร้านดังร้านหนึ่งเนาะแต่เราแนะนำร้านนี้ก็คือร้านโซยูนิฟอร์มหรือว่าโซอูเคียวบกนะคะ ทุกคนคือคุณลุงละเจ้าของร้านอะดูแลดีมากแล้วราคาก็ถูกนะคะ ก็เลยได้เป็นชุดนี้ คือตอนแรกเราก็กลัวมันจะ creepy นะกับการใส่ชุดนักเรียนแต่พอไปถึงก็คือนึกว่า lotteworld คือโรงเรียนเว้ยเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครที่ดูคลิปนี้กับการใส่ชุดนักเรียนไปเที่ยว lotteworld นะคะเราชอบนะคะ ก็ให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสนะคะ จะพาไป lotteworld ที่ปูซานนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ